มาเป็นหน้าฝนฝนตกเขาก็ ชุ่มชื้นนะคะเพื่อนๆ ยังมาเก็บแล้วทำให้ มีอยู่3ต้นเนาะ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะทุกคน แดดเนาะ เก็บด้วยกัน ลูกใหญ่นะเพราะว่ายายไม้จะใส่ปุ๋ยคอกให้เขาเนาะ ใส่ปุ๋ยคอกให้พริก เราต้องมาพรวนดินอีกเนาะ นี่ค่ะ นี่ต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆต้นนี้ต้นใหญ่ ลูกสุก เต็มเลยค่ะ ลูกใหญ่นะเพราะว่ายายไม้จะใส่ปุ๋ยคอกให้เขาเนาะ ใส่ปุ๋ยคอกให้พริก เราต้องมาพรวนดินอีกเนาะ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ด้านล่าง ลูกสุกของพริกขี้หนูเล้าเนาะคะเนาะ ลูกใหญ่ด้วยนะคะเพื่อนๆลูกใหญ่ๆ เอาไปตำน้ำพริกกะปิอร่อยนะคะ เดี๋ยวลูกสุดท้าย แค่นี้นะคะวันนี้เนาะมาเก็บพริกกันค่ะ หมดแล้วเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ แดง ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ แดงเนาะ เก็บให้หมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะร่วงนะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายมายพาเพื่อนๆมาเก็บพริกนะคะพริกขี้หนูเนาะ สุกอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ สุกเต็มต้นเลย ค่ะเพื่อนๆ จะเก็บลูกที่สุกไปเนาะเพราะว่าถ้าลูก ถ้าเราไม่เก็บเนี่ยเขาจะร่วงเนาะ ลูกสุกนะคะนี่ เดี๋ยวลูกสุดท้าย แค่นี้นะคะวันนี้เนาะมาเก็บพริกกันค่ะแดงเนาะ เก็บให้หมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะร่วงนะ ค่ะ มีอยู่3ต้นเนาะ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะทุกคน แดดเนาะ เก็บด้วยกัน พริกขี้หนูสวนเขาจะหอมเนาะเพื่อนๆหอมค่ะเพื่อนๆจะเก็บลูกที่สุกไปเนาะเพราะว่าถ้าลูก ถ้าเราไม่เก็บเนี่ยเขาจะร่วงเนาะ ลูกสุกนะคะนี่ ลูกใหญ่นะเพราะว่ายายมายจะใส่ปุ๋ยคอกให้เขาเนาะ ใส่ปุ๋ยคอกให้พริก เราต้องมาพรวนดินอีกเนาะ มีอยู่3ต้นเนาะ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะทุกคน แดดเนาะ เก็บด้วยกัน มีอยู่3ต้นเนาะ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะทุกคน แดดเนาะ เก็บด้วยกัน นี่ต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆต้นนี้ต้นใหญ่ ลูกสุก เต็มเลยค่ะแดงเนาะ เก็บให้หมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะร่วงนะ ด้านล่าง แดงเนาะ เก็บให้หมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะร่วงนะ ค่ะ นี่ต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆต้นนี้ต้นใหญ่ ลูกสุก เต็มเลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ยายมายพาเพื่อนๆมาเก็บพริกนะคะพริกขี้หนูเนาะ สุกอีกแล้วค่ะเพื่อนๆสุกเต็มต้นเลย เดี๋ยวลูกสุดท้าย แค่นี้นะคะวันนี้เนาะมาเก็บพริกกันค่ะ แดงเนาะ เก็บให้หมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะร่วง พริกขี้หนูสวนเขาจะหอมเนาะเพื่อนๆหอม แดง ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ เก็บให้หมดเลยลูกแดงๆลูกใหญ่นะเพราะว่ายายมายจะใส่ปุ๋ยคอกให้เขาเนาะ ใส่ปุ๋ยคอกให้พริก เราต้องมาพรวนดินอีกเนาะ มีอยู่3ต้นเนาะ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะทุกคน แดดเนาะ เก็บด้วยกัน ด้านล่าง เก็บให้หมดเลยลูกแดงๆสวัสดีค่ะวันนี้ยายมายพาเพื่อนๆมาเก็บพริกนะคะพริกขี้หนูเนาะ สุกอีกแล้วค่ะเพื่อนๆสุกเต็มต้นเลย สวัสดีค่ะวันนี้ยายมายพาเพื่อนๆมาเก็บพริกนะคะพริกขี้หนูเนาะ สุกอีกแล้วค่ะเพื่อนๆสุกเต็มต้นเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ยายไม้พาเพื่อนๆมาเก็บพริกนะคะพริกขี้หนูเนาะ สุกอีกแล้วค่ะเพื่อนๆสุกเต็มต้นเลย พริกขี้หนูสวนเขาจะหอมเนาะเพื่อนๆหอม ฝนก็เริ่มไม่มีแล้วนะคะเนาะ ฝนก็เริ่ม ไม่มีแล้วก็เริ่มแห้งเราก็ต้องรดน้ำเนาะ ที่ผ่าน ลูกสุกของพริกขี้หนูแล้วนะคะเนาะ ลูกใหญ่ด้วยนะคะเพื่อนๆลูกใหญ่ๆเอาไปตำน้ำพริกกะปิอร่อยนะคะ ฝนก็เริ่มไม่มีแล้วนะคะเนาะ ฝนก็เริ่ม ไม่มีแล้วก็เริ่มแห้งเราก็ต้องรดน้ำเนาะ